ปล่อยออกมาแล้วนะคะสำหรับ The Album Lisa Concept Teaser Video และถึงแม้ว่า MV เพลง LSG จะมามืดแค่ไหน ก็ไม่อาจกลบรังสีความหลัวของน้องและนักแคปในตำนานอย่างพวกเราไปได้นะคะ เพราะพวกเราคือนักแคปทุกช็อตทุกตอนพร้อมซูมกันดูให้ถึงไส้ติ่งจริงๆนะ ซึ่งบรรยากาศแค่เปิดตัวออกมา ห้า วินะคะ กับท่าเดินหันหลังของน้องลิซ่า พร้อมกำลังใส่แจ็คเก็ตที่โคตรเท่มาก ความเป็นพระเอก MV ก็เลยเข้ามาแทนที่ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่า วาย จี จะให้น้องลิสเป็นพระเอก MV ไหม อันนี้แซวนะ แต่ใดๆคือแอดก็แอบคาดหวังนิดนึงกับชุดเต็มนะคะ เพราะว่านักแคปในตำนานได้ซูมไปด้านล่าง และดูเหมือนว่าแม้เสื้อคลุมจะเท่ขนาดไหน แต่ใดๆคือท่อนล่าง มันใช่กระโปรงสั้นปะวะ เฮ้ย หรือว่ามันคือเดทหรือเปล่า อันนี้ทุกคนดูสิ นี่ไง นี่ไง อ่า อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ และนักแคปก็ยังซูมให้ดูใกล้ๆมือชายแขนเสื้อคลุมด้านขวาด้วยนะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยกันนะคะว่าไอ้ที่เป็นลายๆหลังมือ สรุปมันคือแทททูหรือว่าชายเสื้อลุยๆกันแน่ อ่ะ อันนี้เราก็ต้องเดากันต่อไปนะ ใครรู้ก็ช่วยส่งเคราะห์เมนบอกแอดด้วยนิดนึงนะ แอดก็อยากรู้เหมือนกัน และอีกลุคหนึ่งนะคะที่บอกเลยว่าแอดชอบมาก ถึงจะเคยบอกไปแล้วในโปสเตอร์ก็จะบอกอีก เพราะว่าหวีดแรงโคตรทุกรอบ ก็คือภาพนี้ค่ะ เนี่ยทุกคน inner แววตาน้องลิสดีมากอะดูเรียกร้องความรักประมาณว่า รักฉันสิคะ หรือคุณอยากสูญเสียฉันไป อะไรประมาณนี้อีนี่ก็มโนเก่งนะ แต่ใดๆค่ะหลังจากดูจบคือซีนอารมณ์มาแน่นอนนะ เพลงต้องแบบมาสาย dark แน่ๆ แต่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วอันนี้ก็ไม่รู้เลยนะคะ แต่จริงๆใจแอดก็แอบอยากเห็นเพลงแนวแบบฮารุฮารุของรุ่นพี่บิ๊กแบงกับสี่สาวเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะคะว่าจะมาเป็นแนวนั้นไหม อาจจะมามาเป็นแนวแรปมัน swag dance กระจายก็ได้ มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ไม่อยากออกตัวแรงนะคะ เพราะว่ากลัวหน้าแตกอีกเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าความรักของสาวๆ ดูมีปัญหาแน่นอนในเพลงนี้นะคะ งานเจ็บหนักดราม่ารุนแรง ดูสิ้นหวังกับความรักมาก ทำให้โดนแกงกันไปก่อนนะ อ่ะและสำหรับใครชอบหรือไม่ชอบอะไรในทีเซอร์เพลงใหม่นี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างคลิปนี้กันได้นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ใครว่างไม่ได้ไปไหนก็มาช่วยกันปั่นทีเซอร์ MV เพลงใหม่กันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวๆด้วยค่ะ